สี่วิธีคิดพิชิตธุรกิจออนไลน์ ในโลกยุคโควิดนี้ อีกทางรอดหนึ่งคือการทำธุรกิจออนไลน์ แต่ควรมีแนวคิดอย่างไรเพื่อทำให้สำเร็จ หนึ่ง จงเป็นผู้ให้ ในการทำสื่อออนไลน์ ยิ่งให้ยิ่งได้ ให้ประโยชน์กับผู้อื่นก่อน ให้ความรู้ ให้คุณค่า ให้การแบ่งปัน คุณมีความรู้ประสบการณ์ในชีวิต แม้จะเคยล้มเหลว ก็สามารถนำสิ่งนั้นมาบอกเล่าเป็นคุณค่าให้ผู้อื่น เอาของดีในตัวของคุณมาทำเป็นคอนเทนต์ครับ คุณคือผู้เชี่ยวชาญ คุณต้องออกมาให้ความรู้เฉพาะทางของคุณ สอง โตในโซเชียล เติบโตในโซเชียลมีเดียของคุณที่คุณถนัด คุณต้องผลิตคอนเทนต์ให้คนดูจนจบ นั่นคือคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ คุณต้องพิสูจน์ว่ามีตัวตนบนโลกออนไลน์ สร้างฐานแฟนของคุณ สาม เพียรสร้างผลแน่ สร้างตัวตนให้คนรู้จักในวงกว้าง คุณจะวางตำแหน่งของคุณบนโลกออนไลน์อย่างไร ทำตัวให้คุณเองเป็นผู้สำเร็จ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทีมงาน สี่ แก้ปัญหาให้ผู้คน โลกของเราจะใหญ่เท่ากับดวงตาที่มองเห็นโลกนี้ ทุกอย่างได้มาจากการลงมือทำ ทุกทักษะต้องเรียนรู้ ถ่ายทอดความรู้ที่ทำให้คุณสำเร็จ เพื่อไปแก้ไขปัญหาให้ผู้คน โปรดฟังอีกครั้ง สี่ วิธีคิดพิชิตธุรกิจออนไลน์ จงเป็นผู้ให้ โตในโซเชียล เพียรสร้างผลแน่ แก้ปัญหาให้ผู้คน จนกว่าจะพบกันใหม่